สวัสดีเพื่อนชาว Step Geek ฮะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Step Geek อีกครั้งนึงนะฮะรายการนี้คุณพบการรีวิวมือถือรูปแบบใหม่จริงฮะเพราะเรานั้นไม่มีพักแล้วก็ไม่มีพูดเลยนี่คือ Mi 5S นะฮะก่อนทุกคลิปต้องพูดกันใหม่นะฮะว่าสัญญานะฮะว่าถ้าเกิดว่าคลิปนี้มันมีประโยชน์กับคุณนะให้คุณตัดสินใจซื้อของได้นะฮะหรืออะไรก็ตามแต่นะฮะช่วยอุดหนุนเรานะฮะจะได้มีรายการตรงไปตรงมาแล้วก็ตัดสินใจข้อมูลได้นะฮะทุกบาททุกสตางค์ที่เราใช้เนี่ยมันเงินจริงๆทั้งนั้นนะฮะดังนั้นเวลาเราเสียเงินซื้อเนี่ยมันก็จนเราได้เหมือนกันนะฮะดังนั้นถ้าทุกคนช่วยกันจะเป็นเรื่องที่ดีมากเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านี่คือ Mi 5S นั่นเองนะฮะโอ้โหนี่ดูหน้าตามันฮะมันออกมาแบบข้างหลังนะฮะเป็นอลูมิเนียมนะฮะแบบถ้าเกิดว่าเทียบกับตัวเก่านะอย่าง Mi 5เนี่ย Mi 5เป็นกระจกเนี่ยเราจะชอบมากกว่านะฮะเดี๋ยวทุกคนดูใน VF ไปแล้วแต่อันนี้จะหยิบให้ดูอีกหนึ่งว่า Mi 5S Plus เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้เผื่อคุณเปิดมาเจอคลิปไหนสักคลิปหนึ่งคุณก็จะได้เห็นมันคู่กันนะฮะก็ประมาณนี้ฮะหน้าตาเราชอบตัว Mi 5 เก่ามากกว่าจริงๆนะขอบอกว่าเราชอบมากกว่าจริง Mi 5 เก่าเนี่ยหน้าตาเหมือนตัวนี้เลยแต่เป็นกระจกนะฮะสวยมากโดยเฉพาะสีขาวกับสีดำเนี่ยสวยจริงๆอันนี้เราเฉยๆนะฮะเราเฉยๆมากๆนะตัวนี้ก็ขอบดำนะฮะของจอเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะสำหรับตัวของขอบสำหรับใครที่อยากรู้ว่าขอบจอมันประมาณไหนนะเพราะว่าถ้าเกิดเราดูแบบดูอย่างเงี้ยเพราะว่ามันใช้ background สีดำเนี่ยมันจะดูเหมือนโอ้โหนี่มันไร้ขอบชัดๆแต่จริงๆแล้วมันก็ยังมีขอบอยู่นะจ๊ะนี่ก็เปิดเร็วมากนะนี่คือการเข้าเว็บไซต์นะของ Mi 5S นะฮะโหนี่เร็วปานไหนแล้วนะฮะก็เป็นอันการจบรีวิวเพียงเท่านี้นะฮะขอบคุณทุกท่านมากๆที่ดูรายการนี้นะฮะสวัสดีฮะเฮ้ยจะไปไหนเรารีบไปแล้วนะฮะมาดูกันต่อดีกว่าเรื่องอื่นนะฮะเรื่องเข้าเว็บไซต์นี่เราคงไม่ต้องดูหรอกครับถ้าเกิดว่าราคานี้นะฮะอย่างตอนMi 5S Plus เราก็บอกแล้วว่าถ้าราคานี้นะฮะพี่เปิดเว็บไซต์ไม่เร็วนะพี่เอาไปแช่น้ำนะส่วนนี้ถ้าเกิดว่าสเปคนี้นะฮะพี่ เปิดเว็บไซต์ไม่เร็วนะฮะแนะนำให้เอาไปให้หนูแฮมสเตอร์รับประทานซะจะดีกว่านะฮะเพราะว่ามันก็โหสเปคนี้นะฮะและที่สำคัญที่สุดนะฮะตัวนี้มาพร้อมกับ ROM ต่ำสุดของเขาเนี่ยคือ64นะฮะแรมเนี่ยมาถึง4กิกเลยทีเดียวแล้วราคานะเปิดตัวมานะที่เมืองไทยเนี่ยขายพอๆกันนะฮะประมาณ 12,900 13,000 ประมาณนี้ไม่แพงเลยนะฮะร้านเราราคานี้ฮะร้านอื่นไม่รู้ฮะแต่เราให้ประกัน1ปีนะฮะตามนี้เลยโอเคนะฮะทุกคนจะเห็นว่าหน้าตา MIUI เนี่ยก็คือเป็น MIUI 8 นั่นเองนะฮะส่วนการจับเนี่ยเราบอกเลยว่าค่อนข้างถนัดมือกว่าตัว Mi 5 ตัวแรกนะฮะ Mi 5 ตัวแรกเนี่ยดูเหมือนแล้วมันจะบางกว่านะฮะจะค่อนข้างหลุดมือง่ายนิดนึงตัวนี้มันจะเหมือนหลังเต่านิดนึงครับเวลาจับเนี่ยก็จะแบบ จับง่ายหน่อยอะไรเงี้ยนะฮะประมาณนี้เลยอ่ะเรามาดูอีกหลายๆอย่างดีกว่านะฮะว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างสำหรับ Mi 5S นะฮะอย่างแรกเลยด้วยราคาประมาณนี้ฮะคุณได้สเปคสูงมากฮะว่ากดผิดไปเรียบร้อยแล้วไหนๆก็กดผิดไปแล้วแล้วเข้าไปแล้วฮะนี่คือโหมด Second Space นะฮะเป็นโหมดที่ทำให้แบบว่าเราจะให้เพื่อนๆเนี่ยใช้เครื่องเราแต่ว่าไม่อยากให้รู้เรื่องของเรานะฮะเมื่อเข้าแกลเลอรี่เนี่ยก็จะไม่มีภาพอะไรเหลือเลยนะฮะก็เหมือนเป็น guest mode นะฮะว่ากันง่ายๆประมาณนี้เลยทีเดียวนะฮะก็กดตรงนั้นไปอ่ะคราวนี้เรากลับไปที่โหมดเดิมก่อนแล้วกันนะฮะ Second Space นี่คงได้พูดไปแล้วนะฮะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะโอเคนะฮะนี่ก็คือMi 5s นะฮะเรามาดูเรื่องอื่นกันนะฮะ CPU Z ของเรานั่นเองนะฮะความเร็วนะฮะของตัว CPU เนี่ยจะวิ่งด้วยความเร็ว 2.15 นะฮะก็ถือว่าเร็วนะฮะถ้าเกิดว่าคุณดู VS แล้วคุณจะเห็นว่ามันช้ากว่าตัวนั้นจิ๊ดหนึ่งเองนะฮะจิ๊ดเดียวเท่านั้นเอง เพราะว่า CPU นะฮะไม่ใช่เพราะแรม 4 กับแรม 6 เนี่ยเอาตรงมันเร็วจริงๆตามหลักทฤษฎีนะมันเร็วเท่ากันเลยในการคำนวณเพราะว่าการคำนวณอยู่ที่ CPU เป็นหลักแต่ว่า CPU ตัวนั้นมัน clock มันเร็วกว่าตัวนี้ clock มัน 2.15 ก็อาจจะช้ากว่าแค่ 1 วิหรือจะเสี้ยววิซึ่งเราคิดว่ามนุษย์มนาอย่างพวกเราคงรอได้นะฮะถ้าเกิด 1 วินาทีพี่ยังรอไม่ได้แนะนำให้พี่ไปเป็นนักแข่งเฟอร์รารี่ฮะได้เร็วสะใจพี่แค่ 1 วินะโอ้โหผมบอกพี่เลยพี่รอเถอะนะฮะขอร้องอ่ะนะฮะ ก็มาดูเรื่องอื่นกันบ้างฮะเรื่องของเกมนี่ก็อย่างที่เราเห็นกันแล้วนะฮะถ้าเกิดใครได้ดูใน VS จะเห็นว่ามันลื่นไหลมากนะฮะแต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่ได้ดู VS ไม่เป็นไรฮะเรามาดูแยกกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับ Nova 3 ของเรานั่นเองนะฮะสำหรับลำโพงของ Mi 5s เนี่ยนะจะเสียงดังนะฮะกว่าตัวของ Mi 5s Plus นะฮะเสียงดังกว่า แล้วก็ ต้องบอกว่าเสียงมันจะมีมิติน้อยกว่านิดนึงนะฮะแต่โดยรวมนะถ้าถามเรานะเราชอบลำโพงของตัวนี้มากกว่านะฮะ จับขนาดกำลังดีเลยทีเดียวนะฮะลำโพงข้างล่างนะฮะออกรูเดียวฮะคือรูนี้นะฮะรูนี้เป็นตัวหลอกนะฮะใส่ไมโครโฟนเอาไว้นะฮะก็เรื่องเกมอย่างที่พูดไปฮะว่าถ้ามันยังเล่นไม่ลื่นนะฮะผมแนะนำให้ผู้พี่เอาไปให้อะไรฮะให้หนูแฮมสเตอร์รับประทานดีกว่าฮะมันจะโอ้โหพี่ครับ พี่เจ้ากี่เร็วไม่ทราบครับ ลาก่อนสะดอยห้อยโอ้โหนี่มันลื่นมากจริงๆนะฮะผมบอกเลย นะฮะ เนี่ยมีม้วนม้วนม้วนนี่ยิงจากด้านหลังฮะเราทันฉลาดฮะเอาโดนใครสอยหัวทำไมนะฮะโอ้โหทุกคนเห็นว่ามันลื่นมากนะฮะผมถามพี่ว่าพี่จะเอาเท่าไหร่พี่จะเล่นเกมอะไรในระบบ Android เนี่ยผมบอกเลยว่ามันได้หมดแล้วมันสเปคสูงสุดของ Android ตอนนี้แล้วฮะพี่จะเอาอะไรมากกว่านี้มันก็ไม่มีอีกแล้วนะฮะโอ้โหแล้ว touch screen ดีมากนะฮะให้ทุกคนเห็นว่าเล่นเกมดีมากอย่างที่พูดไปนะฮะค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวโอเคนะฮะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของสแกนลายนิ้วมือกันดีกว่าฮะเพราะว่าหลายๆคนอยากทราบมาเลยว่าไอ้สแกนลายนิ้วมือเนี่ยมันพิเศษอย่างไรบ้างนะฮะ Lock Screen นะฮะ Screen Lock and Fingerprint นะฮะ Add Fingerprint นะฮะโอเคเดี๋ยวลองใส่ pattern แบบนี้ละกันเนาะเป็นตัว L ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด confirm นี่เราเซฟเวลาฮะก็แตะฮะปล่อยแตะปล่อยแตะปล่อยแตะปล่อยนะฮะแตะปล่อยไปเรื่อยๆนะฮะไม่ต้องซีเรียสอะไรนะฮะคำขันฮะเสร็จแล้วนะฮะเราก็สามารถที่จะปลดล็อกหน้าจอนะฮะด้วยแบบว่า แม้ว่าตอนปิดหน้าจออยู่แล้วเรากดก็สแกนลายนิ้วมือถามว่าเร็วไหมเอาจริงๆนะที่เขาเคลมกันว่าเร็วกันแบบเป็น 0. เสี้ยววิอะไรเนี่ยฮะเอาตรงนั้นดูว่ามันก็พอๆกันนะพี่จะเอาเร็วเท่าไหร่ครับมันนี่มันก็เร็วมากแล้วนะฮะก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับเรื่องของสแกนลายนิ้วมือนะฮะอันนี้เป็นสแกนลายนิ้วมือแบบใหม่นะเขาเรียกว่า 3D Ultrasonic Fingerprint นะฮะเป็นแบบเทคโนโลยีใหม่ของ Qualcomm นะฮะก็คือจะซ่อนเซนเซอร์เนี่ยไว้ใต้จอนะฮะตรงนี้นะฮะผิดมือ <laughs> ผิดนิ้วผิดนิ้วโอ้โหเสียฟอร์มหมดนะฮะก็เขาบอกว่ามันจะแบบกันรอยขีดข่วนได้ดีขึ้นนะตรงปุ่มนะฮะก็จะแบบประมาณนี้นะฮะแต่ถามว่าประสิทธิภาพเป็นยังไงก็เราอย่าพูดไปก็เราว่าก็ไม่ต่างจากตัวเดิมเท่าไหร่นะฮะโอเคเรามาดูกล้องนะฮะกันบ้างดีกว่านะฮะนี่เรามีนายแบบกิติมาศักดิ์ด้วยนะฮะก็คือหนูแฮมสเตอร์ของเรานั่นเองนะทำไมต้องเป็นตัวนี้ฮะเพราะว่าเราจะดูว่าเวลาถ่ายแสงสว่างแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะฮะซึ่งนะฮะเราจะเอาหนูแฮมสเตอร์ออกมานะ <laughs> กับ ฮัลโหลฮัลโหลนะฮะแฮมสเตอร์นี้ชื่อว่ามะลินะฮะคุณโยโย่เป็นคนตั้งชื่อให้คุณโยโย่บอกว่าอยากได้ชื่อไทยๆบ้างเพราะว่าเขาบอกว่าในหลวงท่านเนี่ยเวลาตั้งชื่อสัตว์เลี้ยงเนี่ยตั้งเป็นภาษาไทยนะฮะก็เลยอยากได้ภาษาไทยบ้างนะฮะก็เลยตั้งชื่อว่ามะลินะฮะโอเค1 2 3มะลิยิ้มทำไมเรารู้สึกว่ามันไม่มี auto focus มะลิอยู่นี่กัน นะฮะอย่างสัตว์ที่เคลื่อนไหวอะไรเงี้ยก็ยังถ่ายได้ดีมากนะฮะแล้วก็โอ้โหชัดมากชัดจริงๆฮะเพราะว่าคุณดูฮะแม้ทั้งอาหารอะไรนี่คือแบบชัดกริบเลยทีเดียวนะฮะคือชัดกว่าตอนเป็นMi 5เนาะเพราะเรื่องของเซ็นเซอร์ด้วยที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะฮะเดี๋ยวมาลิกลับไปก่อนลูกตอนนี้มาลิกลับไปแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะฮะว่าตอนเนี้ยเราไม่เห็นสิ่งที่เป็น auto focus นะอ๋อ จริงๆแล้วมันมี auto focus นะฮะแต่ว่ามันจะชัดเองแต่มันจะไม่มีวงกลมจับว่าตึ๊ดฉันโฟกัสแล้วนะฮะเดี๋ยวลองทำให้ดูสมมุติเราจะหยิบไอ้ชามนี้เข้ามานะฮะปึ๊บเนี่ยสักพักหนึ่งนิ้วนะดูจะชัดขึ้นนะฮะกล้องจะชัดขึ้นเองนะฮะอัตโนมัติพอปล่อยออกปุ๊บก็จะปรับเองนะฮะ นี่เห็นไหมเห็นไหมอ๋อเป็นแบบนี้นี่เองฮะตอนแรกนึกว่าเฮ้ยตกใจมือถือแบบนี้มี auto focus เหรอมีฮะมีแต่ว่ามันไม่ได้บอกเรานะหรือจะโฟกัส tap เอาก็ได้นะฮะเฮ้ยเราจะลองถ่ายน้องมะลิดูนะฮะอยู่ข้างในนั่นเองนะฮะก็ดูความละเอียดต่างๆนะฮะทั้งภาพนะฮะนี่ฮะเราถ่ายออกมาแล้วนะฮะทุกคนเห็นว่ารายละเอียดภาพนะฮะคุณดูฮะมันจริงๆปกติไม่มีคนบ้าอะไรไปซูมภาพแบบนั้นหรอฮะแต่ถามว่า ชัดไหมจะบอกว่าคมชัดมากนะฮะคมชัดมากๆเลยทีเดียวแล้วก็สีสันอะไรเนี่ยดีมากเดี๋ยวลองถ่ายอาหารให้ดูนะฮะอาหารนั้นก็มีหลากสีฮะเราก็จะถ่ายอาหารกันนะฮะสามารถปรับแสงขึ้นลงนะฮะด้วยการดันขึ้นดันลงได้เลยนะฮะภาพเขาให้โอ้โห ก็อาหารนะฮะก็ประมาณนี้เลยถามว่าสีตรงกับของจริงไหมเดี๋ยวเราให้ดูกันว่าจอสีตรงไหมก็ตรงอยู่นะ ใกล้เคียงเลยแหละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูอย่างเม็ดข้าวโพดก็วางไว้คู่กันนี่ก็ โอ้สีใกล้กันเลยเนาะ สีใกล้เคียงกันเลยเห็นไหมฮะอ้าวเม็ดข้าวโพดทัดได้ด้วยว้าวใช้เม็ดข้าวโพดทัดจอได้ด้วยนี่มันอะไรนะฮะไหนลองดูอย่างอื่นสิเอาอาหารสัตว์ทัดจอได้ด้วยฮะ <laughs> ดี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 นะฮะอันนี้เอาหางตุ๊กตาทัดไม่ได้นะฮะตลกนะเอาเม็ดทานตะวันทัดได้ไหมเม็ดทานตะวันทัดไม่ได้ฮะโอ้ทำไมอ่ะทำไมเม็ดทานตะวันทัดไม่ได้ ทำไม อาหารเม็ดทัดได้ เฮ้ยตลกอ่ะอันนี้เดี๋ยวเอาข้าวโพดอีกรอบหนึ่งข้าวโพดก็ทัดได้นะนี่ฉันกำลังรีวิวอะไรกันอยู่เนี่ยอ่ะนี่คือกล้องของ Mi 5s นั่นเองนะแต่ว่าทำมาได้ดีเลยทีเดียวนะฮะส่วนเรื่องการถ่ายวิดีโอนะฮะเราถ่ายไว้แล้วนะฮะไม่ต้องห่วงอันนี้ก็คือรูปที่ถ่ายน้องมะลิไว้เป็นไงนี่ขนาดน้องเขาอยู่ไม่สุขนะก็ยังถือว่าถ่ายออกมาแล้วโอเคนะฮะถือว่าใช้ได้เลยนี่คือถ่ายวิดีโอนะฮะในที่
นี่คือการอัดวิดีโอของ Mi 5s นั่นเองนะฮะทุกคนจะเห็นว่าแม้ว่าในที่มืดๆเนี่ย
นี่ฮะดูเอง เราถ่ายในบ้านเขาอะซึ่งแบบบ้านเขาไม่มีไฟเลยมืดอะพอเราส่องเข้าไปปุ๊บ
สว่างเลยโอ้โห
สว่างเลยเห็นไหม
ส่วนเรื่องเสียงเรื่องเสริงแล้วก็ต้องดูจริงเนาะ น่ารักใช่ไหม
ส่วนไมโครโฟนนะฮะในการอัดเสียงอะไรต่างๆเนี่ยเราว่าดีขึ้นมากเลยทีเดียวนะฮะซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเอาละฮะนี่คือ Mi 5s นั่นเองครับเป็นไงฮะมาถึงตรงนี้ผมว่าทุกคนนั้นชอบเลยทีเดียวนะฮะตัวสีสันของจอนะฮะตัวนี้จะออกเป็น warm นะฮะสี warm นะฮะมากกว่าตัวของ Mi 5s Plus Mi 5s Plus จะออกเป็นแบบ สีฟ้าๆหน่อยนะฮะอันนี้จะออกสี warm ๆหน่อยก็ยังถือว่าสวยงามนะฮะแล้วก็ความคมอะไรก็อยู่ในเกณฑ์ปกติของ Xiaomi นะถือว่าค่อนข้างสวยแล้วถามว่าจอตัวนี้กับ Mi 5 ดีกว่าต่างกันไหมเราว่าน่าจะ same same น่าจะเหมือนกันด้วยความที่ตอนนี้ไม่มีเครื่อง Mi 5 ลองแต่มีแต่ Mi 5s Plus ให้ลองนะฮะก็สีสันจอเนี่ยก็อย่างพูดไปนะฮะใกล้เคียงกันมากๆแต่ไม่ว่าสีสันจอนะทั้งสองตัวนี้จะเป็นอย่างไรก็ตามแต่นะคุณก็สามารถที่จะเข้า setting ฮะแล้วไปที่คำว่า display นะฮะ หลังจากนั้นคุณก็สามารถไปที่คำว่า color and contrast นะฮะและคุณสามารถปรับสีได้เลยนะว่าคุณจะให้มันฟ้า หรือจะให้มัน เหลืองต่างกันยังไงนะฮะแต่เนี่ยถ้าเกิดคุณมองจากตรงนี้คุณจะเห็นเลยว่ามัน ไอเนี่ยมันเหลืองกว่านะฮะ increase contrast ได้ด้วยนะ คือเพิ่ม contrast ได้นะฮะเนี่ยฮะสำหรับคุณอ่ะตรงนี้ฮะก็อย่างที่พูดไปนะฮะถ้าคุณอยากจะให้มันเหลืองมันฟ้ามันอะไรคุณก็ปรับเอาตามใจชอบได้เลยนะฮะแต่ว่าภาพรวมๆเนี่ยถึงว่าจะปรับเป็นตัวคูลแล้วเนี่ยแต่เราก็ยังเห็นเลยว่าจอเนี่ยมันออกสีเหลืองมากกว่าตัว Mi 5s Plus แน่นอนนะฮะตรงนี้ก็แล้วแต่คนชอบเนาะแต่เราว่ามันก็ไม่ได้แย่นะสีฟ้าๆมันก็ยังดูปกตินะคือมันไม่ได้ฟ้าแบบจ้าแล้วละเอียดหายไป contrast และสีสันต่างๆเนี่ยมันยังดีมากอยู่เลยนะฮะโดยรวมแล้วนี่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะฮะโอเคนะฮะเดี๋ยวเรามาดูเรื่อง GPS กันบ้างดีกว่านะฮะก็เข้า Google Maps นะฮะแล้วก็นี่ฮะเร็วมากนะฮะก็สามารถจับ GPS ได้ทันทีว่าเราอยู่ตรงไหนนะฮะแล้วก็มีเข็มทิศนะฮะเซ็นเซอร์เข็มทิศด้วยนะฮะส่วนเซ็นเซอร์เนี่ยให้มาเท่ากับ Mi 5s Plus เลยก็คือมีทุกอย่างที่คุณต้องการนะฮะ gyro มีหมดนะฮะปรับทรงปรับแสงนะกดปุ๊บกลับมาที่เดิมเร็วมากๆแล้วก็ไม่เดินเป็นผีด้วยฮะถือว่าค่อนข้างดีมากแล้วก็หมุนไปหมุนมาเนี่ยถือว่า เข็มทิศก็ทำงานได้ดีมากๆก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบเช่นกันนะฮะสำหรับMiตัวนี้นะถามว่าจะ ตำหนิอะไรเราก็ยังหาไม่ค่อยจะเจอนะก็คือกล้องหน้ามันก็คือเกรดเดียวกับ Xiaomi ทั่วๆไปฮะก็เหมือนเดิมเนี่ยฮะนี่คือกล้องหน้าของ Xiaomi ฮะก็ เหมือนเดิมฮะมันก็คือแบบ Xiaomi อะฮะแต่ว่ามันคมขึ้นนะมัน noise แตกน้อยกว่าตอนMi 5ทั้งตัว plus แล้วก็ตัวธรรมดาเลย noise มันแตกน้อยกว่าแต่ถามว่ามันเนี้ยบกริบเหมือนพวกมือถือจีนแบบพวก Oppo Huawei ไหมก็จะบอกว่าไม่นะฮะแต่ถามว่าดีไหมเขาก็โอเคถือว่าใช้ได้นะฮะแบบ Xiaomi ประมาณนี้นะฮะส่วนเรื่องเลนส์มุมก็เป็นเลนส์ wide ด้วยนั่นเองนะฮะแล้วก็โหมดต่างๆนะก็มีให้ปรับเล่นมากมายนะ Magic Mirror ของเรานั่นเองนะปรับปุ๊บหน้าเราก็จะสวยขึ้นนะฮะมุมดีไหม แล้วก็ยิ้มนะฮะกดปุ่มนี้ได้เหมือนเดิมถามว่าเป็นยังไงกล้องหน้าก็อย่างที่พูดไปฮะว่าเรื่องของ noise อะไรเนี่ยก็น้อยลงนะฮะคุณจะเห็นว่า noise เนี่ยน้อยลงมากๆเลยทีเดียวนะฮะก็เป็นอันโอเคนะสำหรับเรื่องของกล้องหน้าเราว่าดีขึ้นนะครับดีขึ้นแล้วก็กล้องหลังเองก็ดีขึ้นเหมือนกันนะฮะคือถือว่าใช้ได้คุ้มอ่ะคุณราคาประมาณนี้คุณได้ CPU ระดับนี้ ROM ระดับนี้ความเร็วระดับนี้มันคุ้มมันจะคุ้มยังไงอีกแล้วฮะพี่จะเอากี่คุ้มนะฮะก็ตามนี้เลยนะฮะนี่คือ Mi 5S นั่นเองนะฮะก็ใครที่ต้องการก็สามารถสั่งซื้อจากทางเราได้เลยนะฮะเบอร์ทางซ้ายมือนี้นะฮะกดได้เลยนะฮะโทรมานะฮะหรือจะไลน์มาก็ได้ inbox มาใน Facebook ของเราก็ได้เช่นกันนะฮะหนุนรายการเราเนาะเพื่อสนับสนุนนะฮะตัวนี้ก็เป็นมือถือที่ดีมากๆตัวหนึ่งนะฮะก็ต้องไปเปรียบเทียบกับตัวอื่นที่คุณต้องการเนาะถามว่ากล้องมันดีระดับไหนก็อย่างที่พูดไปว่า ผมไม่ได้ดีเท่าพวก P9 หรือว่าOnePlus 3 นี่ก็น่าจะกล้องน่าจะดีกว่านี้นิดหน่อยนะนิดหน่อยเท่านั้นเองนะฮะความเร็วอะไรก็น่าจะสูสีกันมากๆเลยทีเดียวถามว่าให้เลือกก็เลือกที่ ROM แล้วกันเนาะเลือกที่รูปทรงหน้าตาก็แล้วกันนะเพราะทั้ง OnePlus 3 หรือว่าMiก็มีเอกลักษณ์หน้าตาเป็นของตัวเองมี ROM เป็นของตัวเองด้วยนะฮะก็แล้วแต่คุณชอบฮะเราว่าความคุ้มค่าเนี่ยเราให้10เต็ม10เลยไม่ว่าจะเป็น Mi 5s หรือ Mi 5s Plus ก็ตามแต่มันคุ้มจนไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วฮะสำหรับวันนี้ลำลาเพียงเท่านี้ฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้ะ นี่คือการอัดวิดีโอของ Mi 5s นั่นเองนะฮะทุกคนจะเห็นว่าแม้ว่าในที่มืดๆเนี่ยก็ยังสบายมืดยังไงมืดอย่างนี้นะฮะมืดแบบนี้เลยพอเข้ามาปุ๊บสว่างเลยโอ้โห เป็นไงส่วนเรื่องเสียงเรื่องเสริงอะไรก็ต้องดูทีเนาะ นะฮะน่ารักใช่ไหม